ความให้ดี มนสิการ ให้เราเก็บความนึกในใจให้ดีๆอย่าจะว่าเห็นละเอียด เข้ามันเฮ็ดจังซี่มันไปจังซี่มันทุกข์ มันใจจังซี่มันทุกข์ มันใจจังซี่มันสุขมันทุกข์โย สุขเวทนาทุกขเวทนามรณะทุกขเวทนา อยู่ในลมหายใจ เมื่อมันอยู่เฉยๆนั่นเรียกว่าอทุกขมสุข ทราบลงไปอีกคำว่าอิมัตอิติ สันตังอทักขินังอนิจจตัง จงเห็นความเฉยๆในสิ่งไม่เที่ยงนั้นละเอียด ดีเวทนาที่ไม่ดีเวทนาที่มัน เออให้ทราบเลย แล้วก็จะเห็นว่าจิตมันจะไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวไม่มีตนนั้นมันก็นิ่งๆภาพตรงนั้นจะหยั่งลงไปตรงนี้ สุญญตัง มันปกติ อยู่เฉยๆก็ทราบจับลง สูงดี ตัว มันทำถูกแล้วก็อยู่ไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่เพียงแค่นี้มันมากอีกแบบหวานไม่ออกนี่ เอาหูแบบ ถึงกันหลักแน่น กิเลสเมื่อธรรมะละเอียดกิเลสหยาบๆมันก็ กิเลสเยอะๆละเอียดไปให้หมด แต่ขอให้ทำเยอะไปบ่อยๆนะ สร้างความรู้ความเข้าใจมันชัดเจนยิ่งยิ่งยิ่งเยอะก็ยิ่ง ตัวเราก็จะเบา ความปัจจุบันก็จะเป็น จิตมันเป็นนะไม่ไร้ค่าอันนี้เราก็จะเห็นพวกเราชาวแม่ครูบาศาสนาทั้งสี่สารทิศ มีความภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนสำคัญ ในการทำบุญครั้งใหญ่นี้ โยมสาธุอนุโมทนาเด้อ สี่สิบสามชีวิตหนึ่งแม่ครัวแก่ ไม่รู้จะเหน็ดเหนื่อยเลยที่เห็นพ่อแม่พี่น้องมากมายเช่นนี้ ปีหน้าถ้าพระอาจารย์มีงานใหม่ พวกเราขออาสาเป็นกำลังสนับสนุน ขอให้มามาก นี้เรายิ่ง และขออภัยในการที่เราพูด เราขอมีส่วนร่วมในบุญ และกุศล พระธรรมอันประเสริฐนี้ด้วยเถิดกราบนมัสการพวกเราชาวแม่ชีและ
สวัสดีคุณชัยพิสิทธิ์นะครับน้อมกับอนุโมทนาสาธุสาธุครับ
ตัวแม่ แกนำไม่ใช่คน
ครับ สวัสดีคุณสิริการนะครับเลิกอริยพงศ์สาธุนะครับ
เขาเรียกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาสิ้นคิดนะครับ
ครั้งแรกไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาลงมาแค่นี้แต่คน
หลังจากที่พระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
นั่นแหละ
ออกรับบิณฑบาตกลับวัดแล้ว
คุณงามความดีที่เราทำ
ก็จะมา
วันนี้นั้น
รวมกันที่ศาลาสิ้นคิดแห่งนี้นะครับ
หลั่งไหล พวกเราก็
เพื่อจะฉันเช้ากันที่นี่นะครับ ซึ่งจะมีทั้งพระ ทุกรูปนะครับแม่ชีทุกคน
ได้เป็น
นะครับ ซึ่งนำโดยแม่ชีเจิ้นนะครับวันนี้ก็อยู่ที่วัดนะครับ
อันนี้ต้องมอบให้อาจารย์
แล้วก็ฆราวาสทุกคน
แต่เอาบอกนี้
ก็จะมารวมกันที่ศาลานี้นะครับ
เฮ้ยเขาก็อยาก ฟื้นหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน พระเองมาจัด
ช่วงนี้ก็จะเป็นการช่วงถวายนะครับภัตตาหารเนาะ
ไว้ ขันรถ
นะครับซึ่งในการถวายภัตตาหารของวัดป่าบ่อน้ำพิงของเรานี้ก็จะทำ
เปิดแล้วก็ว่า
เป็นล้อล้อนะครับเป็นถาดล้อเนาะ
วันนี้ก็เอา
แล้วก็
เขา
วางอาหาร
ขอ
ข้าว สำรับผลไม้อะไรต่างๆผักต่างๆนี้นะครับ
ตัวนี้ตัวเล็ก
วางใส่ถาดแล้วก็เลื่อนถาดไปเรื่อยๆนะครับ
ลายมือผู้หญิง ดิฉันเพิ่งเคยบวชครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา
ก็จะแบ่ง การ ยกถาดขึ้นถวายเนี่ยเป็นจุดๆนะครับเพราะว่าพระ
ดิฉันขอกราบเรียนถามอาจารย์เพื่อ
เยอะ
แปลความฝันและขอคำแนะนำ
สองร้อยกว่ารูปแม่ชีสามร้อยกว่า
ครั้งนี้ม่วน
นะครับ เพื่อจะให้
บอกฝันเหล็กเด้
เลื่อนถาดตั้งแต่ รูปแรกไปจนถึงรูปสุดท้ายได้เนาะ
วันแรกฝันว่าได้มีคนจำนวนมาก
ก็จะใช้เวลาใน
นำสิ่งของมา
ช่วงแรกนี้นะครับ
ท่านอาจารย์แต่ไม่ไม่ไม่มี
สวัสดีคุณเอกอดุลนะครับ
เป็นยอดฟักทอง
ขอกราบครูบาทุกองค์สาธุสาธุนะครับฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นแม่ชี
เอาใส่บนเรือของแต่
ครับฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นแม่ชี
ในนั้นด้วย
นะครับ นั่งเป็นแถวยาวนะครับ
แต่ท่านอาจารย์จะตัดของเด็กหญิงคนหนึ่ง
แต่ละแถวหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับ
อาจารย์บอกว่าเธอ
ส่วนพระก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งพระก็จะอยู่
เยอะแยะแล้วไม่ต้อง
จากจุดนี้
วันที่สองฝันเห็นแต่ศพ
ซึ่งช่วงนี้หลวงตาก็ไม่อยู่นะครับไป
แรกเป็นยาม
รับกิจนิมนต์ที่กรุงเทพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี
ที่ตายกำลังจะเคลื่อนศพออกจาก
พระอาจารย์ดล
นี้
ครูบาทุย
ดิฉันก็ได้ช่วย
นะครับที่ทำหน้าที่ดูแลนะครับเป็นหัวหน้าสงฆ์
จับ เพื่อโดนศพด้วยเพื่อไปเผา
ดูความเรียบร้อยนะครับในวัด
ศพที่สองเป็นผู้หญิงนางคนมาปฏิบัติธรรม
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
พอเสร็จแล้วได้กลับบ้าน
ฝั่งพระสงฆ์
เพื่อมีลูกชายซ้อนท้าย
ครับ
ประเกกัน ตามตัวมีแต่เลือด
เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับโดยรวมเนาะ
หน้า เละ เลือดเต็มหน้า
นะครับไปพาพาชมบรรยากาศโดยรวมในศาลาสิ้นคิด
แม่
นะครับซึ่งศาลาสิ้นคิดนี้มีขนาดกว้าง ยาว
ดิฉันเห็น
นะครับทั้งกว้างทั้งยาว
รู้อยู่ว่า กลัวก็ไม่กล้า
มากเลยนะครับ หลาย
แต่แนะนำให้ผ่านไปลงไป
หลายร้อยเมตรเลย นะครับเพื่อรองรับ
ดึกสงัดเหมือนไม่ใช่
เพื่อรองรับผู้คนจำนวนมากนะครับที่มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
เห็นท่านอาจารย์ เวียนอยู่บนยอดไม้ ฉัน ขอกราบเรียนอาจารย์เพียงแค่นี้ พรุ่งนี้ขอกราบลาพระอาจารย์มีหน้าที่ต้อง ซึ่งใจเสียดายมาก
นะครับเดี๋ยวเราไปชม
ไม่ได้ลงที่จะลงนี่มาฝัน
บรรยากาศการ
ฝันป่านน้ำให้ไป
ถวายเนาะ ถวาย
จริงๆแล้วผู้ปฏิบัติธรรมนี้จะมี
อาหารตอนเช้านะครับเลื่อนถาดนั่นนี่
บางทีเป็นเรื่องราวของอนาคต จิตเราเมื่อจะเริ่มสะอาดก็เหมือนเรดาร์ เรดาร์ทำไมมันจับวัตถุเครื่องบินจับอะไรต่ออะไรของข้าศึก มัน รอจะมอง จิตที่เริ่มสะอาดนี่จะเห็นเงาแม้แต่มันออกมา บางทีก็เป็นเงาในอดีต ตามที่ฝันบางทีมันก็อยู่ในเบื้องหลัง
เรามาดูว่าเลื่อนถาดเลื่อนยังไงนะครับ
ที่บอกว่าถวาย ยอดฟักทองพรุ่งนี้ยกมีบางส่วนไม่รับ ในนี้เรากำลัง ตั้ง รับบริจาคเลือกอาหารกันปีต่อไปมันกำลังทอด กำลังทอด ในสมัยพุทธกาลนะ เมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าปฏิบัติธรรมมากๆผู้มีศิลาจาระธรรมมากๆอย่าว่าแต่คนเลย เทวดาทั้งหลายเขาก็อยากได้ ไปหาสิงสู่จิตใจคนอื่นให้มัน บางครั้ง ปลอมตัวเป็นมนุษย์ มาทำบุญ ซึ่งคนมามากๆเนี่ยไม่รู้กี่พันคนเนี่ยเรารู้ไหมว่าใคร เราอาจจะไม่รู้เลยว่าใครมาจากไหนเขาเจอคนธรรมดา นอกจากความเป็นจิตใจที่ละเอียดอ่อน พระมหากัสสปะ เข้านิโรธสมาบัติเสร็จ ออกมา เมื่อท่านออกมาเนี่ยท่านจะเริ่มคิด พระเหล่านี้ท่านจะ คิดไปสงเคราะห์คนยากคนจน ไม่ได้คิดไปหาเศรษฐีสักหน่อย เขายากจนนั้นเพราะเขาไม่มีบุญนั่นเอง
สวัสดีทิศดีนะครับ
เอว เมื่อท่านออกมาจากนิโรธสมาบัตินี้ผู้ใดได้กินได้ทานได้มอบ แม้แต่อาหารหยาบๆเป็น เขาจะได้ทำอย่างนี้แก่พระมหากัสสปะเมื่อท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านก็ไปบิณฑบาต
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในศาลาสิ้นคิดนะครับ เป็นช่วงที่ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ นะครับ
บุคคลเหล่านี้เขามีความ เขาอยู่เป็นคนที่
โดยรูปแบบของการถวายก็จะทำเป็นถาดเลื่อนนะครับ
ในบ้านของ
เป็นถาดเลื่อนภัตตาหาร
ที่อยู่ของเขา ไม่ต้องไปกับท่านตายแล้ว ท่านเจ้าคุณศรี ว่าที่มนต์มีแล้ว แต่ก่อน ในหมู่เขาภูผาลึกเลย สมัยก่อนไม่เคยไม่มีใคร ตามจังหวัดมาอ้อนวอน เอาเครื่องขยายเสียงใส่เกวียน ไปเทศ แต่บ้านมีคนอยู่สอง ถ้าเราจะไม่ผิดนาม อยู่สอง หนึ่งเมืองนาม สองเจ้า ไปดูได้เลย เขตติดต่อระหว่างอำเภอ เก่านากับอำเภอ กับอำเภอ อยู่ใน หมู่บ้านนั้นยังเลี้ยงหมูแบบโบราณหมูแบบประเทศ ไปตามได้ เนี่ยจะมีจะมี
สาธุ
เป็นเป็นพวกมี ของไปเลย
โซนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ หลังๆศาลาเนาะ ครับ เพราะว่าแถวก็ยาวมาจนถึงด้านหลังแบบนี้ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นโซนด้านหลัง ท้ายสุดก็จะเป็นเณรนะครับ สวัสดีคุณกีตาร์นะครับ สาธุค่ะสวัสดีคุณขวัญฤทัยสาธุสาธุนะครับ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดในศาลาสิ้นคิด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดที่มีพระเจ้าพระสงฆ์สามเณร จำนวนมากนะครับ หลังจากที่พระเจ้าพระสงฆ์ได้ไป ออกรับบิณฑบาต เรียบร้อยแล้วก็มารวมกันที่ศาลาสิ้นคิดแห่งนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะมา เตรียมฉันเนาะนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการถวายพระทหาร นะครับเลื่อนถาด นะครับเลื่อนถาด ให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้ตัก อาหารฉัน ครับ ตรงท้ายแถวก็จะเป็นสามเณร น้องเณรน่ารักน่ารักนะครับ ที่เขามาบวชในพุทธศาสนาเราเนาะ อันนี้เป็นโซนสุดท้าย หรือว่าท้ายศาลา
เออได้เออ นางลงนางอะไรดับพ่อ
ท้ายโทนศาลา
ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอโอกาสคณะสงฆ์ ขอโอกาสคณะแม่ชี
ก็เป็นแม่ชีเนาะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุวโนสุขัง บาลังสาธุ
ตอนนี้นะครับพระเจ้าพระสงฆ์ก็ให้พรเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือนะครับ กินข้าวได้ครับ <laughs> พระก็ ลงมือฉันได้ แม่ชีก็ กินได้แล้วนะครับฆราวาสก็เหมือนกันนะครับก็มาตักอาหารก็กินได้พร้อมกันเลยนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศของวันนี้ สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาสิ้นคิดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและแชร์ นะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ